มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ปลาบปลื้มใจหลังเห็นศรัทธาทีมชาติไทยกลับมา จากที่ล่าสุดบัตรได้ถูกจำหน่ายหมดทุกโซนเป็นที่เรียบร้อย ในเกมที่จะพบกับเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก ซึ่งล่าสุดมาดามแป้งได้เปิดเผยว่า ไม่ว่าอะไรสำคัญอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังจากผู้เล่นคนที่ 12 แป้งรู้สึกปลาบปลื้มใจและภูมิใจที่เห็นวันนี้ศรัทธาทีมชาติไทยกลับมาและอยู่ในความสนใจของคนไทยอีกครั้ง เหมือนภาพบรรยากาศที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แน่นอนว่าการพบกับเกาหลีใต้เป็นเกมที่ยากมาก แต่ด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ แป้งเชื่อว่าทีมงานโค้ชและน้องๆ นักฟุตบอลมีกำลังใจมากขึ้นก่อนเข้าแคมป์วันที่ 14 มีนาคม และเชื่อว่าเราจะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันแบบนี้ ฟุตบอล 90 นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้